กราบสบายดีและก็สวัสดีเด้อพี่น้องป่องปายเบิดสุขุสุคนเนาะกันนี่ดีตอนรับเข้าสู่ช่อง Nit Saosavan เส้นเก่าเส้นเคยมื้อนี้ก็มาให้มานานมึงรู้สึกว่าหนาซีดหนาโทรมแห้งเนาะทุกมื้อนี้ <coughs> บ่มีความงามเลย มาหาแนวให้แบกอีกแล้วพี่น้อง ชีวิตก็จักมันอีหยังเนาะ สมปีหุบผึกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสิให้เบิ่งสวนอันหมักถั่วดิน งามๆ ถั่วดินหรือว่าถั่วลิสงนะพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ เขียวๆ เห็นบ่พี่น้องงามคัก ข่อยมาตอนน่ะมันบ่ได้เขียวปานนี้มาบัดนี้มันเขียวงามแฮงอีหลี
โยเจ้าบ่ได้มาจักเทื่อ
พี่น้อง เขียวแฮงเลยพี่น้อง ตอนมาตอนน่ะเด้ความขี้หลาย มาบัดนี้งาม ทุกมื้อนี้นอนน้อยนอนหนาก็เลยซีดเลยโทรม ไปสิพาไปเบิ่งสวนถั่วเป็นลายเลย นี่ก็ ถั่วดิน อยู่ลาวเพิ่นสิเอิ้นมักถั่วดินเนาะเพราะว่าปลูกในดินก็เลยเอิ้นถั่วดิน ไม่ได้เรียกถั่วลิสง ในกระแตงกำลังออกดอกพี่น้องแตงกวา แตงขี้ไก่ก็มีแม่นบ่นนมีบ่แตงขี้ไก่นะ
บ่
เนี่ยไปเอาถุงยาง กำลังเป็นดอก
แม่ก็จะมาว่าดอก
กำลังเป็นดอก
ตีบ่งมาเด้ มาเห็น
ท้องก็ห้อง มักซี่ มักซี่อินพี่มันยาวแท้
ยาว
คือ ท้องห้อง
ใส่เฮาใส่อันนั้นขึ้นบ่
ขึ้นมาใส่เลยแหละ คำน้ำยังบ่ทันบก น้ำในหนองยัง มาให้นางหนุนเอามากระทินหันกัน
ได้อยู่
กระเทินออกมาก็กระเทินไปเสียไปกินกระตังหง
บ่พันเอา
ไปเสียเอาไปกินกระตังหงหมามันน่ะ
อยู่ในเตียงนี่ได้ นี่
มันเป็นยังอ่อนโพดบ่
เอาคือฮักลงแล้วนี่คือบ่เอาไปเฮ็ดเด้
ไม่รู้กับพวกเธอเด้อ โอ้ในพี่น้อง คือบ่เก็บขายโทบอกทัวน่ะ นี่พี่น้อง
แต่ก็เอาไปเฮ็ดแน่ได้ไหมไง
เอาเหรอ กูว่ามันใหญ่แล้วมันคือบ่เก็บขายกันจังหวะ เออ ยาวเนาะ สีอิดอิด
อันนี้ฮักเอาแต่ก็บ่เอา
หวยหัก
ว่าอีหมดแล้ว มันอยากหามันเอง
เออกะเลียเลย มันหยันตัวหายมันงามแมงเลียบ่ว่าอันนี้ก็ไว้เฮ็ดแนวบ่เก็บไปขาย เออมันกระบวมนะมึงนี่พี่น้องงามงามมึงนี่ นี่แล้วเนาะคนงามปลูกกันนี่เลยมันก็เลยงาม
งามเถอะคน เบิดคำสิบรรยาย
งามค่ะกะลีพี่น้อง
นี่ นี่จะดีงาม เอาอ่ะ ลองพูดกินที่สุด
นี่ต้น เออ เอาไว้รถมันจะบ่ได้ซื้อแนวมันเถอะ เอาไว้กันเก็บไว้ดีๆแน่ไปแล้วเป็นว่าอันเนี้ย
บ่เอาไว้แล้วกันไว้ปลูกยามเดินหามขายตกนะ
เอาตัวนี้ทำไมมันสีขาวมันมาอยู่โผล่ตรงนี้ นี่งามแม่งเลย พวกตัวสาวจับกุ้งแล้วพี่ พวกตัวสาวใส่กุ้งแล้วบ่
นี่ไม่ห้ามกันบ่ห้าม
เออ
ก็ลืมเมื่อไม่ได้ก็ว่าสิซื้อก็ลืม ปั้นสีขาวน่ะกันเอาให้น้องก็ซื้อมาตรงเตะให้ได้บอกว่าถึงไปเอาเนี่ย
เออ ตัวนี้ที่มันเป็นหมากปลายไว้แท้ กูดูดิ
เขากินได้ กินข้าว
ใบมันก็จะเอาไปพี่ก็ต้องกินห่อเมียงก็ได้เนาะใบมันตัวเนาะ จากเมียงไปเลย
ไม่น่าไปเบิ่งดูใบตัวนี้
โอ้มีแต่อันหญ้าแห้งรีบมันตัวอีน หญ้าก็ดีอะแท้
อุ้ยหมดทางไหนให้คัก
ตัวเดี๋ยวไว้ปลูกยามพ้นลงเบิ่งมันนั่นเดียว
เออ
เดี๋ยวมันงามกว่านี้ดอก
อันนี้มันเหี่ยวไว้บ่หรือว่าอะไร
น้ำเฮาบ่เพียงพอเฮาบ่ได้หดต้นมันเด้มันเหี่ยว
มัดตัวใดโซ่ตัวเห็ดไปอันขายนะ มึงเนี่ยพี่น้อง
นี่กระตุกไว้เฮ็ดแนว
ยาวยาว
ไม่น่าเดี๋ยวเบิ่งกูพันมันอ่ะ
ไว้เฮ็ดแนว
เออเออหมาพิมพ์
ไว้เฮ็ดแนว
มาตึง เอาไว้เลยดีกว่าเฮาซื้อเพราะว่า มันแพงเฮาซื้อก็ได้
แม่เขากินนะ
แต่ว่าหมา
นี่แม่หมกแตง
ใหญ่ก็จงไว้เฮ็ดแนว บ่แล้วมันจังบ่ได้คอถูกคอหยาคอแหน่นหมู่
ขอนำกูบ่ได้นะกูบ่มีแนวได้ <laughs> กันว่ากูขอนำมึงเออสิว่าไปยาก นี่พี่น้องงาม
โคตรเลย
ในโซนตัวคือไปปูเพียง หาบ่รู้แล้ว